ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมก็ จะมาแบบ สอนเล่นบอทส่งคลิปแบบ clicker นะครับ ก็ ไปดูกันเลยนะ <laughs> คำสั่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ <coughs> เนี่ยแบบนี้นะ ก็ เอ้า คำสั่งก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ย <laughs> ก็ เราไปดูกันเลยนะ อืม ก็อันดับแรกเนี่ย ถ้าเราแบบว่า อยากจะให้ตัวหนึ่งส่งคลิปอ่ะเออ เราก็แค่แบบ เนี่ยเราก็แค่ไปที่ห้องจะส่งนะ คือ เราแค่ไปที่ห้องจะส่งนะ แล้วก็ถ้าเราจะเอาตัวหนึ่งส่งคลิปอ่ะ เราก็พิมพ์ว่าหนึ่งเข้านะ ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะเข้ามานะครับ เห็นปะ ตัวสองก็จะมาเข้ามานะครับ แต่ผมใส่ชื่อผิดเป็นเป็นสองนะ เออ ก็ เออ เราจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูคำสั่งนะครับ คำสั่ง มันก็จะมี หนึ่งเริ่มบันทึกแล้วก็ หนึ่งจำกลุ่มนะครับหนึ่งจำกลุ่มนี่ก็คือ เอาไว้แบบว่า ตัวที่หนึ่งอ่ะส่งคลิปอย่างเดียวนะ ก็คือให้ส่งคลิปมาแค่กลุ่มนี้นะครับ อืม ก็ หนึ่งเริ่มบันทึกก็คือ ให้เริ่มบันทึกวิดีโอ แล้วส่งมา กลุ่มนี้นะครับ อืม นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เออ หนึ่งจำกลุ่ม ปั๊บ เมื่อจะบอกว่า แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ ใช้คำสั่ง บันทึกคลิปนะครับ บันทึกวิดีโอนั่นแหละนะ ก็ สมมุติเราจะบันทึกกลุ่มไหนเนี่ย สมมุติเอาง่ายๆ เรา จะไปสูบคลิปกลุ่มไหนอ่ะเออเราก็แค่พิมพ์คำว่า หนึ่งเริ่มบันทึกนะครับ เนี่ย มันก็จะบอกว่าเริ่มบันทึกกลุ่มนี้นะครับ เห็นปะ ก็ ใครส่งคลิปมาห้องนี้ก็คือ มันจะส่งไปห้องที่เราตั้งไว้นะครับ ที่เราตั้งไว้นะ ก็ไปดูกันเลยนะ ไม่ว่าใครส่งมามันก็ ส่งไปหมดนะครับ เออ ผมจะส่งไปแล้วปึ๊บเนี่ยผมส่งมาแล้วนะ ก็ นี่เห็นปะ เขาก็จะส่งมาเลยทันทีนะเห็นปะเร็วปะ เนี่ยเห็นไหม เรา ให้ตัวที่หนึ่งอ่ะจำกลุ่มไว้นะครับมันก็จะส่งมากลุ่มนี้นะ ก็ สมมุติเราไปส่งตัวที่สองนะ ก็ ไปเลย <laughs> สองเข้ากลุ่ม อ้าวสองเข้า <laughs> นี่นะครับ ก็ตัวที่สองก็เข้ามาเรียบร้อยนะ สมมุติเราเอาเออหนึ่ง เอาสองจำกลุ่มแล้วกันนะจำกลุ่ม ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะบอกว่าดอนเรียบร้อย ก็ จากนั้นเนี่ย ให้เราไปพิมพ์พิมพ์กลุ่มไหนก็ได้ ให้พิมพ์คำว่า พิมพ์กลุ่มที่เราจะสูบคลิปนะ พิมพ์ว่าสอง เริ่มบันทึก อ๋อ พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด เนี่ยมันก็จะบอกเริ่มบันทึกกลุ่มนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองส่งดูนะ <coughs> ปึ๊บ เนี่ยเห็นปะ มันก็จะส่งไปตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองก็ส่งไปนะครับ ก็ สมมุติเราจะเอาตัวที่หนึ่งไปแบบส่งหลายๆกลุ่มก็ได้นะแต่ผมแบบ เทสคลิกไงว่ามันแบบ เออ ส่งมาห้องนี้ไหมนะนะเออ ก็ ประมาณนี้แหละนะ สมมุติเราส่งไปหลายๆคลิปดูนะ <coughs> นี่นะครับ มีคนส่งคลิปมาแล้วสองคลิปนะ เนี่ยเขาก็จะเริ่มส่งไปเรื่อยๆนะครับ เห็นปะเนี่ย เขาจะเริ่มส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เนี่ย ครบนะครับสองเป๊ะ โอเค ก็วันนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้ละกันนะ บ๊ายบายจุ๊บ